เนี่ย ดูเลย ลั่นเลยครับ แมนแตะคันเร่งหน่อยหน่อยเดียว เนี่ยมันเขกตามรอบเลย นี่ผมก็ว่างานใหญ่แล้วนะดูทรง
ไม่ว่ารถคุณจะบรรลัยแค่ไหน เราพร้อมที่จะทำให้มันบรรเจิด เพราะเราคือ BunRaiYon
นี่ครับคันนี้เป็นเบนซ์นะครับ CLS นะครับ W218 เครื่องเคกอีกแล้วครับ คันนู้นก็เคกนะครับคันนู้นช่างแทนกำลังยก นะยกเครื่องอยู่ คันนี้ก็เคกเอาตามเลยนะ เจอแต่งานหนักๆครับเปิดงานมา เนี่ย ดูเลย ลั่นเลยครับ แมนแตะคันเร่งหน่อยหน่อยเดียว เนี่ยมันเคกตามรอบเลย นี่ผมก็ว่างานใหญ่แล้วนะดูทรง น้ำมันเครื่องยังไง น้ำมันเครื่อง มีอยู่นะน้ำมันเครื่อง เหมือนใหม่ๆอยู่เลยวะน้ำมันเครื่อง แต่เครื่องเคกมากๆนะสงสัยจะเป็นงานใหญ่นะ นี่เปิดแผนออกมานะ น็อตทอยเสียนะเนี่ยหลุดออกมาวางอยู่กับพื้น เขาไปทำอะไรมาเขาเนี่ย เหมือนไปทำอะไรมาทักอย่าง นี่น็อตทอยเสียหลุดออกมาเนี่ย เนี่ยตัวนี้ เนี่ย หลุดอยู่ในเอี้ยม เหมือนไปทำ น้ำมันรั่วมาหรือเปล่า แต่เคกมากอะเครื่องอะเหมือนอาการชาร์ปละลายอะไรอาการเนี้ย ดู มีคราบรั่วอยู่แหละเนี่ยคราบน้ำมันเครื่อง เยิ้มเต็มเลย นี่น้ำเหรอ น้ำอะไรรั่วอีกอะ โอ้นู่นน่ะท่อน้ำ นู่นน่ะท่อน้ำแตกข้างบนนู่นฮีทบ่เนี่ย เนี่ยน้ำรั่วอยู่ด้านบนอะ ท่อฮีเตอร์หลังอะ นู่นน่ะ เดี๋ยวถ่ายน้ำมันดู ทรงดูเศษเปิดตัวนี้ดูเศษ นี่น้ำมัน เหมือนเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันมาเลยวะแมน น้ำมันเครื่อง น้ำมันไม่ค่อยดำ ก็มีดำด้วย มีน้ำมันอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าไปเติมไปทำมาแล้วหรือเปล่า นะครับน้ำมันถ่ายมานี่ถัง10 ลิตรนะ อันนี้น้ำมันอยู่ประมาณ4 ลิตรเนี่ย ถ่ายมาได้แค่นี้น้ำมันเครื่องรุ่นนี้เติม 6.5 ลิตร 6 ลิตรครึ่งนะอันนี้ได้มา4 ลิตร ตรงใส่ต้องขอยกเครื่องลงมาเช็คดู น้ำมันเครื่องขาด เนี่ยครับตอนนี้ลูกค้าอนุมัติยกใช่ไหม
เอามาครับผมยกเครื่องเลย
อ๋อ จัดไปจัดให้แจ่มๆ651นะ CLS W218 ไปเดี๋ยวลุยยกเครื่องกัน เดือนนี้ยกหลายคันมากเดือนนี้ผม ยกไป 3-4 คันแล้วเดือนนี้ มีแต่งานยกเครื่อง <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวลุยกัน นี่ครับตอนนี้เริ่มรื้อแล้ว หรือว่ายกเครื่องลง มาครับตอนนี้ถอดหมดทุกอย่างแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะเอาเครนยก เครื่องยนต์กับเกียร์ออกมานะ มาเดี๋ยวยกเครื่องกัน นี่ครับตอนนี้ ยกออกมาแล้วนะครับ เครื่องยนต์ทั้งเครื่อง นี่ หลุดแล้ว นี่ มาแล้ว นี่ครับ นี่เป็น651ธรรมดานะครับไม่ให้บิด นะ โอเค นี่เรียบร้อย หลุดแล้ว มาครับเดี๋ยวมาเริ่มรื้อกันนะครับมาถอดเกียร์จะแยกเกียร์ออกก่อน แยกเกียร์ รื้อเครื่อง นะ หลังจากยกออกมาจากรถนะ มาเดี๋ยวลุยรื้อกันเลย นี่ หลุดแล้ว เกียร์แยกออโต้แต่ไม่ไฮบริดนะ ตัว.9 ธรรมดา คันนี้เป็นธรรมดา โอเค นะ หรืออุปกรณ์พ่วงต่อ เปิดอ่างเปิดอะไรดูนะครับ เรียบร้อยเปิดมาแล้วทุกคนมาดู สาเหตุที่เสียงดังเนี่ยดู เห็นไหม เป็นแผ่นเลยเนี่ย เป็นเศษเหล็กครับเต็มอ่างเลย เนี่ยเห็นไหมเหลืองๆเนี่ย เห็นไหม คราบชาร์ปนะครับ พวกชาร์ปละลายมาชาร์ปที่มันดังครับสตาร์ทเครื่องแล้วมันดังก็ นี่ครับ ที่มาก็คือเนี่ย พวกชาร์ปอกชาร์ปก้านนะครับ เขาละลายนะครับเขาหลุดร่อนออกมานะครับ เข้าวงเข้าเหวี่ยงไปหมดแล้วเนี่ย ไม่รอด นะนี่651เจ้าเดิม นะ เคสนี้นะ ก็เดี๋ยวไปเสนอลูกค้าครับว่าลูกค้าจะ overhaul หรือว่าจะเปลี่ยนยกลูกนะ แต่ถ้า overhaul น่าจะแรงกว่าผมคิดว่านะ พอ overhaul ข้อเหวี่ยงอันนึงก็เป็นแสนแล้วครับ ข้อเหวี่ยงตัวหนึ่ง นะก็เดี๋ยวไปเสนอลูกค้าก่อนลูกค้าเอาไงเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึง
ร้านเลยอ่ะพี่
นี่ครับลูกค้าอนุมัติมาเป็นเครื่อง short block นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเครื่องลูกค้านี่เคยซ่อมมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ ไม่จบนะครับก็เครื่องเคก ชาร์จละลายเหมือนเดิมนะครับลูกค้าก็เลยไม่เอาแล้ว เปลี่ยนเป็น short block ดีกว่านะครับ เพราะว่าน่าจะจบกว่านะครับก็เลย สั่ง short block เรามานะครับเป็น มือสองนะครับ short block นี่สภาพก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์พ่วงจะใช้ตัวเดิมนะครับพวกหัวชงหัวฉีด short block ก็จะมาประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมก็ทำการเปลี่ยนยางฝาวาล์วเปลี่ยนยางอ่างให้ เปลี่ยน oil เครื่อง เปลี่ยนประเก็น O-ring ต่างๆให้ก่อนนะครับก่อนที่จะยกเข้าเครื่อง เข้ารถนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ทำการเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูอะไหล่ที่สั่งมานะครับต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนยางฝาวาล์วกับยางอ่าง ให้เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยว ไปดูว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับก็จะมีพวก O-ring ครับต่างๆครับเนี่ย O-ring ท่อดีประเก็น เล็กๆน้อยๆประเก็นท่อดีประเก็น EGR เกณฑ์ท่อเสียนี่เราก็มีเนี่ยฐานกรองครับคือ oil เครื่องนี่แหละเนี่ยฐานกรองของใหม่ นะครับ แล้วก็นี่ครับฐานกรองดีเซลนะครับตัวที่ชอบรั่วนะผมก็เปลี่ยนให้เลย reset ใหม่นะครับในไฮเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ ตัวไม่กี่บาทนะครับตัวพันหลักพันนะครับก็เปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวมันไปแตกข้างนอกเดี๋ยวเสียเครื่องอีกเครื่อง heat อันตรายนะครับตัวนี้เจอบ่อยนะในเครื่อง651โอเคของครบแล้วก็เดี๋ยวลุยประกอบกันเลย ไปเดี๋ยวลุยประกอบเครื่องกันประกอบอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ยครับก็เป็นน็อต ที่เราจะต้องใส่ทั้งหมดนี้นะนี่ใช้หมดเลยนะไม่มีทิ้งนะครับน็อตพวกนี้นะทุกตัวนะ เนี่ยที่จะประกอบเข้าเครื่องตัวเนี้ย จะเป็นน็อตยึดพวกต่างๆพวก oil พวก นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่พ่วงกับเครื่องยนต์นะครับนี่ก็มีประมาณนี้3ถาดนี่แหละ น็อตเครื่องยนต์ทั้งเครื่องนะ ภายนอกนะภายในก็มีอีก นะ นี่อุปกรณ์พ่วง ทั้งหมดนะเครื่องอันหนึ่งนะเครื่องตัวเดียวนะ นะครับตอนนี้ใส่ oil เครื่องตัวใหม่ O-ring ท่อดี ฐานกรองตัวใหม่ วาล์วน้ำใช้ได้ใช้ตัวเดิมเดี๋ยวปั๊มน้ำก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะปั๊มน้ำใหม่กำลังมา ยางอ่างฝาวาล์วใส่ฉีดใส่อะไรแล้ว ตอนนี้เริ่มประกอบ ใกล้แล้วครับตอนนี้ ประกอบไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับตอนนี้ประกอบ เหลือชุดสายไฟชุดนี้นะครับชุดสายไฟของเครื่องยนต์ ถึงขั้นตอนการใส่ชุดสายไฟแล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะ เอาอุปกรณ์พ่วงเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็ยกเกียร์เข้าเครื่องครับ เครื่องยนต์ short block นี่ปั๊มน้ำใหม่ๆ oil เครื่องใหม่ๆ โอเค เดี๋ยวเกียร์มาใส่ นะครับเดี๋ยวใส่เกียร์เข้าเครื่องครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ใส่เกียร์เข้าแล้ว ตอนนี้พร้อมวางเข้ารถแล้วนะ ประกอบเสร็จหมด เรียบร้อย ด้านล่างไล่สายไฟนะครับวางสายไฟ ยึดเกียร์ เดี๋ยวไปวางเข้ารถกันครับ ไป มาครับต่อไปเดี๋ยวจะวางเข้ารถแล้ว พร้อมแล้วตอนนี้ มาเดี๋ยววางเครื่องเข้ารถกัน นี่ครับ ตอนนี้ใส่เครื่องเข้าไปยึดแท่นเครื่องแท่นเกียร์ยึดเข้าเพลาแล้ว ครับ ก็เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องเติมเข้าไปแล้วของใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้ประมาณ6 ลิตรครึ่งนะน้ำมันเครื่อง อ่ะ ก็เดี๋ยวผม ต่อไปก็จะเป็นการเติมน้ำเดี๋ยวเอาหม้อน้ำเอาชุดหม้อน้ำตรงนี้มาใส่ แล้วก็ใส่ท่อน้ำท่ออะไรแล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนยังไม่ใส่ท่อไอเสียนะ ว่าเครื่องนิ่งไหมครับ ดูเครื่องก่อนนะ ก็เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมครับ อันนี้เติมน้ำแล้วเติมน้ำมันเครื่องแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่ท่อไอเสียนะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูก่อน ว่าเครื่องนิ่งไหมเดี๋ยวค่อยเก็บงาน มาเดี๋ยวดูกัน เรียบร้อยติดแล้ว มาดูน้ำมันขึ้นก็ เราต้องดูด้วยถ้าเปลี่ยนเครื่องว่าน้ำมันมันขึ้นนะนี่น้ำมันเครื่องขึ้นนะ น้ำมันเครื่องใหม่ๆครับเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว น้ำเดี๋ยวค่อยไล่น้ำเติมยาจริง เดี๋ยว ติดได้แล้วไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมขอเก็บงาน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที เรียบร้อย เดี๋ยวใส่กันชนอย่างเดียว แล้วก็แวกน้ำยาแอร์ นี่ประกอบใส่ท่อแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงตอนใส่ท่อกัน อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู น้ำมันมันยังไม่เข้าที่ มันจะลากหน่อยๆเดี๋ยวต้องไล่น้ำมันอีกที แล้วติดได้แล้วนิ่งๆนิ่ง เครื่องนิ่งเลย ไม่เคกแล้วตอนแรกมันเคกดังก๊อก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 เลยนะครับตอนแรกนะ เคกดังมากนะ ก็คือชาร์ปละลายครับที่เปิดอ่างออกมา เศษเหล็กเศษอะไรเต็มเลยครับ ก็คือลูกค้าน่าจะเคยซ่อมมาแล้วนะครับ โอเวอร์ฮอนมารอบนึงแล้ว ครับก็ไม่จบ ก็เลยอนุมัติให้เปลี่ยนเป็น short block นะครับ ก็เครื่องก็สภาพโอเคอยู่ครับ อันนี้ก็สตาร์ทได้แล้ว เดี๋ยวก็ติด run ทิ้งครับ เดี๋ยวก็จะแว็กน้ำยาแอร์เดี๋ยวใส่กันชนไปลองวิ่งทางไกลดูนะครับก่อนส่งลูกค้านะอีกทีนึงนะครับ นี่ก็ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวติดทิ้งไว้ครับแป๊บ โอเคครับผมตอนนี้ก็วิ่งลองทางไกลมาเรียบร้อยนะ เครื่องก็ ไม่เคกแล้วนะ ก็ไปวิ่งลอง ดูความร้อนโอเคแล้ว ครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเครื่องก็นิ่งดี ครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวก็เตรียมรถส่งลูกค้านะ เร่งเครื่อง เร่งเครื่อง เครื่อง เนี่ยเร่งขึ้นดีครับเครื่อง ปูดปูดเลย ครับ ความร้อนก็โอเคนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวเตรียมรถเอาไปล้างส่งลูกค้าครับ สำหรับ CLS คันนี้งาน เครื่องยนต์มีเสียงดังเคกนะ เปลี่ยนเป็น short block ไปนะครับเรียบร้อยนะโอเคครับผม โอเคครับทุกคนก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ BENZ CLS นะครับ W218 นะครับกับอาการ สตาร์ทเครื่องนะครับเวลาขับสตาร์ทเครื่องก็เคกนะครับดังก๊อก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 นะครับยิ่งเร่งยิ่งดังเลยนะครับ ก็ดัง เหมือนที่เห็นในคลิปเลยนะครับก็ลั่นเลยนะครับ ก็ เปิดอ่างดูก็เจอเศษ ชาร์ปนะครับละลายนะครับชาร์ปหลุดร่อนออกมานะครับ ก็สาเหตุน่าจะมาจาก ไม่เครื่อง heat ก็ ไม่น้ำหายก็น้ำมันเครื่องไม่พอครับมี2ประเด็นเนี่ยที่เจอบ่อยๆนะครับ ก็ลูกค้าก็เลือกเป็น เครื่อง short block มานะครับเพราะว่าเคยทำมาแล้วเหมือนรอยเขาบอกว่าเคยทำมาแล้วนะรอบหนึ่ง ก็มีรอย mark รอยอะไรอยู่ครับ เหมือนเคย overhaul เครื่องมาครับแต่ไม่จบครับรอบนี้เขาขอเปลี่ยนเป็น short block เลยครับไม่ทำแล้วเขาบอก เสียไม่อยากเสียหลายรอบแล้วครับเพราะรอบที่แล้วซ่อมไปก็หมดไปหลายบาทเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น short block ก็ จบไปทั้งหมดก็มีพวกอุปกรณ์พ่วงต่างๆครับพวก oil เครื่อง oil เกียร์นะครับผม reset ให้ใหม่เลย oil เครื่อง oil เกียร์ ยางอ่างยางฝาวาล์วอะไรพวกนี้ครับ ที่จะรั่วง่ายๆครับจุดที่รั่วบ่อยๆนะครับพวก ปะเก็นถ้อยเสียปะเก็นถ้อยดีพวกนี้ครับเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ reset ให้ใหม่เลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรให้ใหม่หมด นะครับก็ใช้ยาวๆนะครับรอบนี้นะครับจบไปทั้งหมดก็ 200,000 กว่าบาทนะครับเคสนี้นะครับ ก็ ราคาสูงพอสมควรนะครับ ก็รับประกัน1ปีนะครับ ก็ส่งรถลูกค้าได้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจBunRaiYonของเราไว้ด้วยนะครับ เอาไว้ผมจะอัปเดตคลิปใหม่ๆ ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ